กลับมาพบกันเช่นเคย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ MAX TV ข่าวภาคเหนือ วันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะจะสิ้นเดือนแล้วใกล้สิ้นเดือนแล้ว ใกล้หวยจะออกแล้วครับเนาะใกล้หวยจะออก เออก็เหลืออีกครึ่งเดือน ทีนี้ วันนี้จะพาท่านไปดู คลิปคลิปหนึ่ง นะครับที่ว่อนโซเชียลกันในขณะนี้นะครับ แต่เราไม่ไม่บอกว่าใครผิดใครถูกกันเนาะ ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ตัดสินใจเอาว่าผิดถูกมันอยู่ตรงไหน นะครับ เอาไปดู คลิปคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ
ถนนหลวงหรือเปล่า
ถนนหลวงครับ
ค่ะแต่มีมารยาทหน่อยแล้วก็บอกให้คุณย้ายแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วค่ะ
แต่ว่าที่จอดรถมันเยอะแยะไม่ใช่จอดบัง
ฉันก็ถ่ายคุณเหมือน
ซูมหน้าเลย
เพราะ
กัน
นะคะ
ว่า
เชิญค่ะ
มันมีเหตุเกิดมาแล้ว
เขาบอกว่าไงเมื่อกี้
ล้มมันล่มใส่
นี่มันถนนหลวง
เขาเอื้อมละอากับคุณกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่
คนในห้างเขาก็เอือมละอากัน
เออ
เธอ
หมดแล้วความเห็นแก่ตัว
คะคนในห้าง
ไปถามสิ
ความเห็นแก่ได้
นี่เธอเธอ
นี่ไม่ไม่ไม่ได้จอดที่บ้านนะนี่ไม่ใช่บ้านคุณด้วยนี่มันเป็นถนนหลวงเข้าใจไหม
เธอฟัง
มึงน่าจะพูดดีๆอีสัตว์
เข้าใจไหมถนนหลวงเอออันนี้พูดดีๆ
เหรอคะมันก็อีสัตว์เหมือนกันถ้ากูสัตว์มันก็สัตว์แล้ววะ
เออ ใครตัดก่อนคะใครเริ่ม
ใคร
เฮ้ย
ก่อน
ฟังกูวันนั้นล่มมันล่มใส่คันหนึ่ง เข้าใจไหมว่าลมเนี่ยเนี่ยเนี่ยลมแดงๆเนี่ย
โรคอะไร
ก็รับผิดชอบด้วย
มันล้มใส่ลงไปเนี่ย
ออกไปได้แล้วค่ะอีชะนี
กูก็บอกว่าให้มึงออกไปหน่อยนึง
ใครชะนีมึงค่ะ
เข้าใจหรือยัง
มึงคนเดียวชะนี
เข้าใจหรือยังนี่ฟังพี่นี่ วันนั้นมันมีลมแรง
ไม่ถ้าพี่พูดดีๆอ่ะ
ผมก็บอกเมื่อกี้
ถ้าพี่พูดดีๆแต่แรกก็ไม่มีปัญหาอะไร
เนี่ยขึ้นมึงขึ้นกูใส่แล้วก็ด่าว่าไม่มีมารยาท อ่ะ
เมื่อจอดรถขวางหน้าบ้านกู
เนี่ย เนี่ยหน้ามึงเนี่ย
นี่มึงเนี่ยมึงเนี่ย
กล้อง
เธอ
ปากไม่ดีปากปากปลาร้าอยู่นั่น
ใครจะชัดกว่าไอ้สัตว์กล้องราคาห้าหกพัน
ไปไป ไปกันแล้ว
กล้องกูครึ่งแสน
วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะรู้ค่ะว่ารวยค่ะ
กูรวยค่ะ
ไปตำรวจไปไปไปสถานีตำรวจกัน
ป่าไปสถานีตำรวจกัน
ไปเลยเรียกร้อยเวรมาเลย
ไปไปไปด้วยกัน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 ตอนนี้
ร้อยผู้กำกับมาเลยพันโทเอกวิทยากร
ไปด้วยกันตอนนี้หนึ่งคน ขอให้ไปสถานีตำรวจตอนนี้ด้วยกันหนึ่งคน
ไปเรียกมา
ไม่กลัวหรอก
ไปเลย
ไม่กลัว
บอกชื่อให้แล้วนี่
ฉันจะแจ้ง
พันโทเอกวิทยากร
บอกทำไม เขาไม่รู้จักคุณหรอก
ก็เขาไม่รู้จักผมนะผมรู้จักเขาอ่ะ
ฮะ
เขาไม่รู้จักคุณหรอกเดี๋ยวรู้กันว่าใครรู้จัก
ไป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 สถานีตำรวจ
เออไปเป็นนะ พี่ที่จอดรถเยอะแยะ
ไม่ใช่ครับ
ชายคนนี้ครับเขาเอารถไปจอด อันนี้ถนนเจริญราษฎร์แถวหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นไปซื้อของ
ถนนหลวงหรือเปล่า
ที่บนห้างประมาณห้านาทีก็กลับลงมา
แต่ว่า
โอ้โหพอกลับลงมาโดนยำใหญ่เลย นะครับ
ซูมหน้าเลยนะคะ
นะเจ้าของร้านพ่อค้าแม่ค้าขาย
มาแล้ว
ผลไม้
เขาบอกว่าไงเมื่อกี้
ไล่ตะเพิดครับบอกว่ามาจอดหน้าร้าน
เขาเอื้อมละอากับคุณกันหมดแล้วตอนเนี้ย
เอ๊ะแต่ดูแล้วรถเขาก็จอดบนถนนเนาะ
ความเห็นแก่ตัว
ไปถามสิ
เออจอดบนถนนนะไม่ได้จอด
นี่ไม่ไม่ไม่ได้
ในร่มในอะไรนะครับ
ไม่ใช่บ้าน
จริงๆแล้วในการจะขายของ
มึง
บนถนนหรือบนฟุตบาทอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ใครจัดก่อนคะ
นอกจากที่นั้นเป็นที่ของเอกชนให้เช่ามาปลูกมา เป็นเพิงพักแต่คุณจะก้าวล่วงมา บนถนนนี่ไม่ได้ บนถนนเขาใช้รถวิ่งรถจอด
มีมึงค่ะ มึงคนเดียวชะนี
นะ แทนที่จะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสนะ
ไม่ถ้าพี่พูดดีๆอ่ะ
ถ้าพี่พูด
เออเขามาจอดปุ๊บก็
ขึ้นมึงขึ้นกูใส่
อ้าวเรียกลูกค้าเลยว่าไงคะ
เนี่ย
ส้มสักกิโลไหม อร่อยอร่อยหวานหอมกรอบมัน
ชัดกว่า
ไม่ได้เอาวิกฤตนี้เป็นโอกาส กลับไปด่าตะเพิดไล่เขา นะครับถ้าอยากจอดแบบนี้ให้ไปจอดที่บ้าน
ไปตำรวจไปไปไปสถาน
ถูกไหมล่ะครับท่านผู้ชม
ไปสถานีตำรวจไป
ไปไปไปด้วยกัน
อ่ะพินิจพิจารณาเอา
ด้วยกันตอนนี้
ถนนเจริญราษฎร์ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขอให้ไปสถานีตำรวจตอนนี้
มันจะมี ร้านขาย
กลัวหรอก
ผลไม้อยู่
ไม่กลัว
นะครับ
กลัวทำไม
ก็ พอไปจอดปุ๊บเนี่ยเขารถผมก็เห็นจอดบนถนนนะ ไม่ได้ล้ำเส้นเข้าไปในเต็นท์ในอะไร
ตำรวจเดี๋ยวรู้กันใครรู้จัก
นะครับแต่การพูดการจานี่ผมว่าคนแพร่นี้ใจงามนี่เสียภาพพจน์หมด ถ้านักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมาซื้อมาอะไรนี่ก็ ไปโดนแบบนี้เข้าไปแล้วผมว่า ระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับ อ้าวฝากผู้เกี่ยวข้องด้วย นะครับ ร้านแถวเจริญราษฎร์ถนนเจริญราษฎร์ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ให้ไปตรวจสอบเอา
เขาบอกว่าไงเมื่อกี้
นะครับ ถ้าผิด
เขาเอื้อมละอากับมึงกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็ต้องตักเตือนกัน นะครับพ่อค้าแม่ขาย
เออ
นะใช้กิริยามารยาท
จะได้
ที่ดีหน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้จอดที่
แม้ถึงแม้ไม่ใช่ลูกค้านะ
นี่มันเป็นถนนหลวง
เขาผ่านไปหน้าร้านก็ต้องเรียกลูกค้าต้องกวักนางกวัก
เออ
เข้าใจคำว่านางกวักนะ ส้มสักโลไหมคะอร่อยหวานหอมกรอบมัน
ก่อน
เขาก็อาจจะใจอ่อนช่วยซื้อก็ได้นะครับอันนี้ที่จังหวัดแพร่ กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ครับ